วันนี้จะมาพาชมนะครับ Isuzu รถใช้งานนะครับ ตอนเดียวนะครับ สามจุดศูนย์ DDI Blue Power นะครับ ตัวนี้อยู่ที่แรงม้านะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ มาดูครับว่าเราแต่งพร้อมใช้งานมีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้ารถนะครับ ตัวนี้จะเป็น สีบรอนซ์นะครับ ตัวนี้ครับรถสีบรอนซ์นะครับ Spark ตัวนี้นะครับ ไฟหน้า multi-reflector นะครับ มีไฟเลี้ยวแล้วกันชนตัวนี้จะสีเดียวกับตัวรถอย่างนี้เลยนะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีดำ ดำสลับเทา แล้วก็สัญลักษณ์อีซูซุจะเป็นโครเมียมนะครับ ตัวนี้ครับ ออกแบบใหม่หมดนะครับ ตัวนี้ครับ มาดูครับว่ารถตัวนี้ก็จะมี ล้อจะเป็นล้อกระทะนะครับ พร้อมยาง Bridgestone นะครับ แบบนี้ครับจากโรงงานครับ สัญลักษณ์ตัวนี้พิเศษก็คือ Spark นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ครับ พร้อมเลยนะครับ ด้านข้างก็จะมีกระจกด้านข้างนะครับแบบนี้นะฮะ มือจับแล้วก็จะมีเอ่อตัวนี้เราเสริมพิเศษนะครับ เป็นคอกสแตนเลสนะครับ สูงเสมอเก๋งนะครับ ตัวนี้นะครับ มีข้อกันของตกแล้วจะมีกันกระแทกระหว่างเอ่อของบรรทุกกับหัวเก๋งตัวนี้นะครับ นะครับ มาดูด้านเอ่อด้านท้ายนะครับ พิเศษตัวนี้เราก็จะเป็นใส่กระเทาะไอกระทะผ่านะครับ ตัวนี้ครับขอบ สิบห้า นะครับ ผมเอ่อใส่ยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี นะครับ ตัวนี้ครับ นะครับ แบบนี้เลยครับ เพื่อการบรรทุกนะครับ ตัวนี้ครับรับน้ำหนักได้สบาย แล้วก็จะมีนิดนึงครับด้านล่างนะครับ เราจะพิเศษให้นะครับ ก็คือเสริมแหนบนะครับ ตัวนี้นะครับ เสริมแหนบข้างละหกตัวนะครับ มีทั้งหมดเป็นสิบสองตัวของเดิมมีหกครับ ใส่เพิ่มไปข้างละหกนะครับ พร้อมช็อคอัพนะครับผม ครับ เปลี่ยนช็อคอัพใหม่ด้วยนะครับ แบบนี้ครับ มียางอะไหล่พร้อมนะครับ ตัวนี้ครับ เพื่อการรองรับน้ำหนักน้ำหนักบรรทุกนะครับ ตัวนี้ก็สามารถบรรทุกได้ที่ สองจุดห้า ถึง สาม ตันห้านะครับ ตัวนี้ครับ พร้อมเลย เอ่อสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นเหล็กสำหรับกันแบะนะครับ ตัวนี้ครับ กันตัวนี้แบะออกก็ล็อกไว้เลยนะครับ ตัวนี้ครับ มีที่ล็อกกระบะซ้ายขวาแบบนี้นะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ ตัวนี้ครับ อ๋อแล้วก็จะมีครับพิเศษนะครับ เปลี่ยนเป็นท่อไทเทนะครับ ของ Kit-Racing นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนิดนึงนะครับ แป๊บนึงครับ ครับ แบบนี้นะครับก็จะเป็นด้านข้างนะครับก็จะเป็นล้อกระทะ ใส่ยางมิชลินนะครับ เอ็กซ์ ซี ดี นะครับ ตรงนี้ซีรีส์ยางนะครับจะเป็น สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า อาร์ สิบห้า นะครับตัวนี้ครับ เนี่ย คือพร้อมเพื่อการบรรทุกโดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในนะครับ ก็จะมีแผงข้างนะครับเป็นเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้าพร้อมเลยนะครับปรับไฟฟ้าด้วยนะครับตัวนี้ครับ เบาะเป็นเบาะไวนิลนะครับสีดำนะครับ นะครับ เบาะนะครับสำหรับคนนั่งนี้ก็จะแยกจากด้านข้างนะครับก็คือปรับได้สบายครับนะครับ พิเศษนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะมีนะครับเครื่องเสียงเดิมเป็นหนึ่งดินนะครับเปลี่ยนเป็นสองดินนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้มีใส่แผ่นได้นะครับตัวนี้ครับ เนี่ยครับพร้อมการใช้งานเลยนะครับมี คอนโซลแบบนี้เลยครับแล้วก็จะมีชุดควบคุมแอร์นะครับ เกียร์ตัว สามพัน ตัวนี้จะอยู่ที่หก speed นะครับพร้อมเกียร์ อาร์ นะครับเลขบอกเกียร์อยู่ที่หัวเกียร์นะครับเบรกมืออยู่ด้านข้างแล้วนะครับตัวนี้ครับ พวงมาลัย power นะครับ มีแอร์แบ็กคู่นะครับแล้วก็มี เอ บี เอส นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับตัวนี้ครับพร้อมเลยครับ เอ่อสำหรับรุ่นนี้นะครับ Spark นะครับ สามจุดศูนย์ ตัวนี้นะครับเพื่อการใช้งานนะครับออกรถไม่ยากเลยนะครับดาวเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสนใจติดต่อ Facebook สมนึก ISUZU ออนไลน์นะครับ YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์นะครับ หรือเบอร์มือถือนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับขอบคุณครับ